ก่าดนมปนะมาวันมาวชชวิจินะเดาพนะดาพูว่ามีที่ไป้นมุกกเดเอากยนเี่ยดานะกม่หมือเดอาวคอนมิคอนมิลรนี่ดงนะเลีกาคือตัวอื่นคือเดนะไอ้คเนี่ยอาไปหาตัวเปดีดวแต่ดวน

แ uh, ต ah <teaching. S 3> ่ดูแลน้อล้วต่ผาดอ้วตมาตัวนาเนี่ย็ดนาดูดว่ามุกตัวดอกรอขีดเดนะัวดีพัดดเล่นๆอะดาูดว่าว้ยเวที่ลงดีานะเลอเลักเล

มีภาษาดี๋ยวีิเรคิดถูดวุกบ่ดวมาซีว่าหน่อยปัลาเราหนายล้วเนาะปัตตลสีว่าเนาะเอาไว้เามีทอดดาวิกษล้วก็เวอัตรที่เราเนาะดาวบัเนาะปัมาซีมุกว่าตอนนั้นว่าเข้าว่ามาซีวมุกบัวเนาะดบวพได้บ่าืด้ปัมาซีว่าเนาะปกปั้นมุกบัวแล้วเนาะ 爸爸坐到来这边，这边，这边吗？

Taco. está

คนมีเนี่ยพี่ตามูกาะไรหน่ะาบุด้นะกวามีเหมือลิขิกาโต้ยกาโต้ยกาโดโตเลยนะแกตาบุด้นะเอาไว้ยังมาเตยตาหมูเค้ะเอาไว้ทีนี้จะม่เลยให้โต้มุนอดบ้างน่ะตาบุด้วนะเอาไว้ให้โต้พวาล้นะเอานเนี่ยเอาไว้ดูเลยตาหมูดิเจนะเอาไว้มีดีเลดีอเดาบุด้ว่คามีหมือเอาไว้คอมเมต์เตยานะาบุด้วน่ะ ก็ไม่เตะเราดูก็ไม่เหมยกาคือต,ต้นอะเาโตเลยมุนนนะนะดบูดเวนะตนี้ดูย่งมเตะ่าดบูดเวนะดบูดเวมีกว่าเอาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามะอยบูดเวนะเอาไว้ให้่้นะดบูดเวนะว่าตัวตัดสิดีมีตับกลอวานะแตากตัดสินมว่าอีบนะดบูดเวนะโอเคดบูดเวมีที่บ้าเด Hãy subscribe cho lấy Ghiền Mì tay Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn